สวัสดีครับ สำหรับในวันนี้เราสองคนพ่อลูกนะครับ ก็อยู่ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 นะครับ ที่ Impact Marina เมืองทองธานีนะครับ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม จนถึงวันที่ 6
6 เมษา
2568 นะครับ เราสองคนพ่อลูกก็มาชมรถสวยๆงามๆเนาะ ตามบูธต่างๆที่นำมาจัดแสดงให้กับ ประชาชนได้ รับชมกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ว่ามีรถอะไรบ้างที่ เราจะ นำให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับ เดินทางเข้าไปพร้อมๆกันกับน้องวันใสและคุณพ่อนะครับ
ใช่ ไปกัน
สำหรับค่ายนี้ก็เป็นค่ายของ Mitsubishi Motor นะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น Mitsubishi Athlete นะฮะผมได้ถามเซลล์ละเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะฮะที่ ทำขึ้นมา ขุมพลังใหม่ 204 แรงม้านะครับเนี่ยฮะถือว่า ขับขี่ได้ อย่าง มั่นใจเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น 4 ประตูนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นทางด้านเครื่องยนต์นะฮะ ดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Mitsubishi 4 ประตู Athlete นะฮะ ราคาอ้างอิงจากที่ งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 นะครับ ราคา 1,125,000 บาทนะฮะ จุดนี้ก็ในส่วนด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็ดีไซน์ออกมาสวยงามมากๆนะครับ ส่วน กันชนหลังนะครับ หรือว่าด้านท้าย ก็ทำมารับกับป้ายทะเบียนพอดีนะครับ ก็ถือว่ามองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยฮะ เราก็มาดู รุ่นที่ ยอดฮิตอยู่ตอนนี้นะครับของค่ายมิตซูบิชินะครับคือรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นไฮบริด มีประชาชนสนใจกันอย่างมากนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 1,039,000 บาทนะฮะ เรียกได้ว่า สวยงามมากๆนะครับรุ่นนี้นะ นี่นะครับรุ่น X-Force HEV นะครับ Hybrid Mitsubishi X Force HEV นะครับ โอ้เครื่องยนต์ก็ ถือว่า สวยงามมากๆนะครับทางด้านเครื่องยนต์นะ ที่ผมได้เห็นอยู่ ตอนนี้ก็ มี หลายๆท่านสนใจอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเอกในงานเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ มิตซูบิชิรุ่นนี้นะครับ X Force HEV Hybrid นะฮะ สำหรับในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ค่าย มิตซูบิชินะครับก็นำ รุ่น สองรุ่นนะที่เราเห็นนะ มาฝายกับ ทุกท่านได้รับชมกัน ก็ท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่ก็ ลองมาดูนะครับเนี่ยมิตซูบิชิ คันด้านหลังนี่นะครับ Mitsubishi X Force HEV นะครับหรือว่ารุ่นไฮบริดนะรุ่นใหม่กำลังมาแรงนะครับในรุ่นนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิป รถยนต์ของค่ายมิตซูบิชิกันนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่ก็ลอง เลือกดู มิตซูบิชิกันก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับขอบพระคุณครับ